การทำสวนยางเป็นอาชีพหลักของชาวใต้มาเนิ่นนาน รวมถึงนายประยงค์รณรงค์ ชาวบ้านตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ปลูกยางพาราและเข้าใจปัญหาการทำสวนยางของชุมชน จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาอาชีพการทำสวนยางให้มีความมั่นคงขึ้น
ปัญหาเรื่องอาชีพหลักของเราคือเรื่องยางพาราเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เกินที่แต่ละคนจะแก้ได้ การร่วมมือกันครั้งแรกคือเรื่องการแก้ปัญหายางพารา คือเราต้องฝากชีวิตไว้กับยาง และต้องทำยางให้เป็นเงิน แล้วเอาเงินไปซื้อทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเห็นว่าแนวทางต่างๆเหล่านี้เป็นแนวทางที่เราพึ่งพาภายนอกมากเกินไป ทำอย่างไรให้เราได้เป็นผู้กำหนดเองได้ให้มากกว่านี้คือกำหนดคุณภาพขึ้นมาเองกำหนดน้ำหนักได้เองกำหนดราคาเองได้เราถึงจะมีความมั่นคงในที่สุดก็ตัดสินใจว่า เราจะต้องร่วมกันคิด แล้วร่วมกันลงทุน และพวกเรามาร่วมกันใช้บริการยางก็จะออกมาเป็นคุณภาพหนึ่งเดียว
จากประสบการณ์ในการแก้ปัญหาด้านยางพารา ลุงประยงจึงคิดทำแผนแม่บทชุมชนขึ้น เพื่อวางโครงสร้างในการพัฒนาชุมชนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ด้วยการหารือร่วมกันระหว่างผู้นำหมู่บ้าน เพื่อแก้ปัญหา ป้องกันปัญหา และพัฒนาร่วมกัน โดยเน้นการพึ่งตนเองภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่เห็นนี้คือศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนไม้เรียง ที่ลุงประยงได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดการความรู้ของชุมชน ให้คนทั่วไปได้มีโอกาสพัฒนาอาชีพตามความต้องการ โดยเน้นการปฏิบัติจริง ทำให้เศรษฐกิจชุมชนไม้เรียงมีความเข้มแข็ง ผู้คนในชุมชนดำเนินชีวิตพออยู่พอกินได้อย่างมีความสุข
เพราะฉะนั้นในกิจกรรมที่เริ่มทำตรงนี้เป็นการสร้างแนวทางการพึ่งตนเองเป็นเบื้องต้น ยังไม่คิดถึงทำเรื่องธุรกิจให้ใหญ่โตครับ คือเราเราสอนให้แต่ละคนเข้าใจว่าทำไมที่เราต้องตั้งชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนเรากำหนดว่า ไม่เน้นกำไรสูงสุดมาแบ่งปันกัน แต่เน้นเอา ทรัพยากรที่เราเป็นเจ้าของอยู่ เราถือครองอยู่ ที่เราเรียกว่าทุนของชุมชน ทุนมีทั้งทุนภูมิปัญญา ทุนวัฒนธรรม ทุนทางสังคมอื่นๆ ที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้อย่างถาวรและมีความยั่งยืนด้วยครับ
ผลจากการทำงานหนักมาตลอด ยี่สิบ ปี ก่อให้เกิดแนวคิดในการพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองจากระดับครอบครัวขยายมาสู่ชุมชน จนถึงการสร้างระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นให้มั่นคง องค์ความรู้ของการพัฒนานี้ทำให้ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนไม้เรียงและชุมชนทั่วประเทศ เป็นแบบอย่างให้ชุมชนอื่นได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย จนได้รับการยกย่องประกาศเกียรติคุณและรางวัลมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรางวัลแม็กไซไซสาขาผู้นำชุมชน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยความภาคเพียรและสร้างสรรค์พัฒนาชุมชนให้เกิดความยั่งยืน คณะอนุกรรมการคัดเลือกและเผยแพร่ผลงานดีเด่นของชาติ ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี จึงเห็นสมควรยกย่องให้นายประยงค์ รณรงค์ เป็นบุคคลดีเด่นของชาติ สาขาพัฒนาสังคม ด้านการพัฒนาชุมชน ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า